สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้นะครับ ยูดาห์บทที่หนึ่งข้อหนึ่งเป็นน้องและเป็นทาสนะครับ ผมจะอ่านให้พระคัมภีร์ให้ฟังนะครับ ยูดาห์ผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์และเป็นน้องของยากอบ เรียนคนทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงเรียกไว้ผู้ซึ่งเป็นที่รักในพระเจ้าพระบิดา และผู้ซึ่งทรงคุ้มครองรักษาไว้เพื่อพระเยซูคริสต์ ท่านอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอพระเจ้าพระองค์สอนเราวันนี้ ให้ความเข้าใจเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับ เช้าวันจันทร์นะครับเริ่มต้น เริ่มไม่ทันเมื่อวานนะเรามาเริ่มวันนี้นะ ยูดาห์นะครับ ไม่แน่ใจว่าพระคัมภีร์จะยาวขนาดทั้งเดือนแล้ววันไม่ไม่ยาวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูว่าพระเจ้าจะนำเราอย่างไรต่อไป เราเริ่มต้นที่ยูดาห์นะครับยูดาห์พระคัมภีร์บอกว่าผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์นะครับและเป็นน้องของยากอบ รู้แน่ๆว่าเป็นน้องยากอบแล้วนะครับ เอาละครับก่อนที่เราจะไปต่อไปอยากให้ดูก่อนพระคัมภีร์บอกว่ามีมัทธิวบทที่สิบสามข้อสิบห้า ห้าสิบห้านะครับแล้วก็มาระโกบทที่หกข้อสามนะครับ คราวนี้มาดูฉบับ มาตรฐานสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ยูดาห์นะครับ บอกให้ว่าภาษากรีกยูดาสออกเขาจะเรียกว่ายูดาสนะครับ มาจากรากศัพท์คำเดียวกับยูดาห์แต่ออกเสียงไม่เหมือนกันครับดังนั้น ตรงนี้นะครับก็เขาเขียนชื่อเขาเป็นยูดาสนะครับในฉบับ สองพันสิบเอ็ดนะครับนั้นแสดงว่าคำแปลเนี่ย คนที่แปลพระคัมภีร์ตอนแรกคงพยายาม ให้เรามีชื่อให้เราแยกคนได้นะครับว่านี่เป็นยูดาห์น้องของยากอบ ยูดาสอิสคาริโอตเพื่อจะรู้สึกว่าไม่เป็นคนเดียวกันใช่ไหมครับแต่ว่า ยังไงก็ตามภาษากรีกมาจากรากศัพท์คำเดียวกันนะครับ แต่ออกเสียงไม่เหมือนกันนะครับก็แสดงว่าชื่อยูดาห์เนี่ยใช้กับ กรีกใช่ไหมครับ นะครับก็ออกเสียงเป็นยูดาห์นะครับแต่ว่าในคนยิวเองก็อาจจะเรียกว่ายูดาสนะครับ เป็นรากศัพท์คำเดียวกัน หรือไม่แน่ใจคิดว่ามันต้องชื่อออกเสียงไม่เหมือนกันนะครับ พระคัมภีร์ถึงเรียกแตกต่างกันแต่ว่าในยูดาห์นี่เองก็พระคัมภีร์ยูดาห์นี่ก็บอกให้เรารู้ว่ามันเป็นรากศัพท์คำเดียวกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวยังงงไปเยอะกว่านี้ เรามาดูตรงที่มัทธิวสิบสาม ห้าสิบห้าว่าไงครับ มัทธิวสิบสาม ห้าสิบห้าบอกว่าคนนี้เป็นลูกช่างไม้แม่ของเขาชื่อมารีไม่ใช่หรือ น้องชายของเขาชื่อยากอบ นะครับมียากอบและโยเซฟซีโมนและยูดาส ไม่ใช่หรือนะครับนี่เรียกยูดาสนะครับ ในฉบับสองพันสิบเอ็ดนะครับ นั้นแสดงว่าเขาเรียกชื่อแปลให้รู้ว่าเป็น ชื่อเขาออกเสียงอย่างนี้นะครับในภาษายิวนะครับภาษา ภาษาภาษาอะไรภาษา ภาษา ภาษาที่คนคน ฮิบรูเรียกเวลานั้นนะครับอาจจะเป็นภาษาอาราเมกก็ได้นะครับ เขาเรียกชื่อ เป็นคำรากศัพท์คำเดียวกันนะครับ ตรงนี้บอกแล้วนะครับว่าน้องชายเขาคือยากอบ ยากอบนะครับ ยากอบแล้วก็ยูดาส ยูดาสหรือยูดานี่ก็เป็นน้องของยากอบนะครับ เรามาดูอีกตอนหนึ่งมาระโกบทที่หกนะครับ มาระโกบทที่หกข้อสามบอกว่าคนนี้เป็นช่างไม้ลูกของมารีไม่ใช่หรือ ยากอบโยเซฟยูดาสนะครับยูดาสอีกละนะครับ ก็คือยูดาสเป็นน้องของยากอบนะครับ แต่ว่าไม่อยากให้เรางงนะครับ ตรงนี้พระคัมภีร์กำลังพูดถึงพระเยซูคริสต์อยู่ใช่ไหมครับ เขาถามว่าคนนี้เป็นใคร เขาประหลาดใจ คนนี้ก็คือพระเยซูเนี่ยเป็นใคร เขาบอกเป็นลูกช่างไม้ไง เป็นช่างไม้ด้วยนะครับ เข้าใจว่าตอนนั้น คุณพ่อโยเซฟเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ นั้นเขาก็เรียกพระเยซูว่าเป็นช่างไม้นะครับ ลูกของมารีใช่ไหมครับ แล้วก็มีน้องชื่อยากอบโยเซฟยูดาสนะครับ ซีโมนด้วยนะครับ มีน้องสี่คนนะครับ พระเยซูมีน้องสี่คนนะครับ จากแม่มารีนี่นะครับ นั้นแสดงว่ายูดาหรือยูดาสที่เราดูกันเนี่ยนะครับ คนนี้เป็นใครครับ เป็นน้องของพระเยซูนะครับ แต่ว่าทำไมเขาถึงต้องบอกว่าเขาเป็นน้องยากอบครับ ความจริงเขาเป็นน้องยากอบ แต่เขาใช้คำว่าอะไรครับ ผู้รับใช้เห็นไหมครับ ผู้รับใช้นะครับ เรามาดูฉบับ สองพันสิบเอ็ด ใช้คำว่าผู้รับใช้นะครับ มาดูฉบับนี้ดีกว่าครับ อมตะธรรม จดหมายฉบับนี้จากข้าพเจ้ายูดาห์ ผู้เป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์และเป็นน้องชายของยากอบ มีอะไรบางอย่างให้เราสงสัยไหมครับว่าทำไมยูดาห์ถึงต้องบอกว่าเขาเป็นน้องชายของยากอบ แต่ไม่บอกว่าเขาเป็นน้องชายของพระเยซูคริสต์นะครับ จากจดหมายจากยูดาห์นะครับ ยูดาสหรือยูดาห์เนี่ยนะครับ คนที่เป็นน้องชายของยากอบ ซึ่งก็จริงๆแล้วก็คือน้องชายพระเยซูคริสต์นั่นเองครับ แต่ว่าเขาเรียกตัวเองนะครับ เรามาดูฉบับแปลเข้าใจง่ายนะครับ เข้าใจง่ายแปลให้เราเข้าใจ จากยูดาห์ทาสของพระเยซูคริสต์นะครับ ยูดาห์เป็นทาสของพระเยซูคริสต์เป็นผู้รับใช้นะครับ ผู้รับใช้ก็คือเป็นทาสนะครับ และเป็นน้องของยากอบครับเห็นไหมครับ ยูดาห์เขาบอกไงครับ ผมไม่ไม่อาจจะเรียกตัวเองว่าเป็นน้องของพระเยซูคริสต์ได้ครับ ผมเป็นน้องของยากอบ แต่ผมเป็นทาสของพระเยซูคริสต์นะครับ แค่คำขึ้นต้นก็น่าตื่นเต้นแล้วนะครับว่า เคยไหมครับที่เราเองบอกว่าครับผมเป็นเพื่อนกับพระเยซูครับ มีสหายเลยใช่ไหมครับ เป็นเพื่อนกับพระเยซู แต่ว่าผมผมอาจจะสนิทกับพระเยซู แต่ว่าผมเป็นทาสของพระเยซูครับ ผมอาจจะเป็นน้องพระเยซูจริงๆ แต่ผมเป็นทาสพระเยซูครับ เราย้อนกลับไปสมัยที่พระเยซูกำลังออกปฏิบัติพระราชกิจนะครับ พวกน้องๆไม่วางใจพระองค์นะครับ คนเหล่านี้บอกว่าบ้าไปแล้วเหรอ ใช่ไหมครับ เขารู้สึกพระเยซูคริสต์กำลังทำอะไรกัน แต่ในที่สุดเราเห็นไหมครับคำที่เขาเรียกคำว่าเขาเป็นทาสของพระเยซูคริสต์เป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์หมายความว่าตอนนี้ชีวิตเขาเนี่ยเป็นทาสรับใช้พระเยซูคริสต์ แม้กระทั่งน้องนะครับ อันนี้จริงๆน้องน้องมารดาเดียวกันนะครับ ใช่ไหมครับแต่ต่างบิดา เพราะว่าพระเยซูคริสต์มาจากพระเจ้านะครับ น้อง มารดาเดียวกันยังรู้ตัวเองว่าเขาเป็นทาสของพระเยซูคริสต์ แล้วภาษาอะไรกับพวกเราครับ ไม่รู้ มาจากไหนไม่มีโอกาสใกล้ชิดพระเยซูคริสต์เลยนะครับ เราเองก็เป็นทาสของพระเยซูคริสต์นะครับ และเราต้องรู้ฐานะของเรานะครับ เอาละครับยูดาห์ยูดาสเขียนจดหมายถึงคนทั้งหลายที่พระเจ้าเรียกมา ให้เป็นคนที่ พระเจ้าพระบิดารัก เป็นคนที่พระเยซูคริสต์คุ้มครองไว้นะครับ คำนี้ยังไม่สวยงามครับ ผมอยากกลับมาดูที่ คำของ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ถึงคนทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงเรียกไว้ และผู้ซึ่งเป็นที่รักในพระเจ้าพระบิดา และผู้ซึ่งทรงคุ้มครองรักษาไว้เพื่อพระเยซูคริสต์นะครับ ยูดาสกำลังเขียนจดหมาย ถึงพี่น้องคริสเตียนนะครับ ในเวลานั้นหลังจากพระเยซูคริสต์ เสด็จกลับสู่สวรรค์แล้วนะครับ ยูดาสบอกว่าพวกคุณนะครับเป็นคนที่พระองค์เรียกไว้ เป็นคนที่รัก นะครับสำหรับพระเจ้าพระบิดา และพระเจ้าพระบิดาเนี่ยคุ้มครองรักษาคุณไว้เพื่อพระเยซูคริสต์ครับ เรารู้สึกความสำคัญขึ้นมาครับว่าเราเนี่ยครับเป็นคนที่ได้รับการเรียก เป็นที่รักของพระเจ้าพระบิดา และได้รับการคุ้มครองรักษาไว้เพื่อพระเยซูคริสต์ครับ ถ้าพระเจ้าคุ้มครองเรานะครับ พระเจ้าเตรียมเราไว้เพื่อจะรับใช้พระเยซูคริสต์นะครับ เราเองในฐานะทาสก็จริงนะครับ แต่ว่าเราได้สิทธิพิเศษ เราอาจจะเป็นน้องพระเยซูคริสต์เราอาจจะสนิทกับพระเยซูคริสต์มากนะครับ แต่ว่าเราต้องไม่ลืมฐานะ แม้ว่าเราจะเป็นน้องเป็นเพื่อนสนิทเป็นคนที่ โปรดปรานหรือไงก็ตาม เราอีกฐานะหนึ่งก็คือทาสของพระเยซูคริสต์นะครับ แล้วก็แม้เราจะเป็นทาสดูมัน ตำแหน่งมันช่าง ตกต่ำเหลือเกิน แต่ว่าเราเป็นคนที่เป็นที่รักของพระเจ้า เป็นคนที่พระองค์ทรงปกป้องไว้ ให้เราที่ได้มีโอกาส อยู่ในพระเยซูคริสต์เป็นคนรับใช้เป็นทาสของพระเยซูคริสต์นะครับ สมัยนี้คำว่าทาสมันอาจจะรู้สึกไม่รุนแรง แต่ในสมัยก่อนคำว่าทาสนี่มันช่าง แย่จริงๆนะครับ แย่มากๆเนี่ยน้องกับทาสนี่แตกต่างกันนะครับ กลับมาที่ชีวิตของเรานะครับบางทีเราเองก็ไม่รู้ตัวนะครับว่าเราเป็นน้องหรือเป็นทาสกันแน่นะครับ เราเป็นทาสแต่ทำตัวเป็นน้องนะครับเป็นน้อง นะครับ หรือในทางกลับกันเรา ได้รับสิทธิ์เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นลูกของพระเจ้าแล้วแต่เราหลายครั้งก็ทำตัวเป็นทาสอยู่นะครับก็คือมีนิสัยทาสทาส ขอพระเจ้าช่วยเราได้ข้อคิดเรื่องราวเหล่านี้ครับที่จะคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราตำแหน่งหน้าที่ นะครับและพระองค์ใช้เรานะครับ แม้ว่าเราอาจจะรู้สึก คิดไปต่างๆนานานะครับแต่พระองค์ทรงเตรียมเราไว้นะครับเราเป็นคนที่พระเจ้าได้ทรง คุ้มครองรักษาไว้เพื่อพระเยซูคริสต์นะครับ ให้เราได้รับใช้พระองค์ด้วยกัน นะครับรู้สึกเหมือน จะสอนพระคัมภีร์เลยนะครับ แต่ว่า ยังไงก็ตามครับวันนี้ลองคิดดูว่าพระเจ้าพูดอะไรกับเราครับ ยูดาห์เขาเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่าเขาเป็น ทาสของพระเยซูและเป็นน้องของยากอบ ไม่คู่ควรที่จะเป็นน้องพระเยซูคริสต์แล้วครับ และเขาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์เป็นคนที่พระเจ้าได้รักษา เป็นผู้ที่พระเจ้ารักและก็รักษาเตรียมไว้เพื่อพระเยซูคริสต์นั้นวันนี้ยูดาห์จึงเป็นทาสของพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะรู้ตัวว่าเราเป็นทาสของพระเยซูคริสต์ครับและวันนี้พระเจ้าได้คุ้มครองรักษาเราไว้เพื่อเราจะได้ปฏิบัติหน้าที่ทาสของพระองค์รับใช้พระองค์อย่างสัตย์ซื่อด้วยกันนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับตำแหน่งหน้าที่ของเรา บางคนเราอาจจะเป็นสมาชิกกรรมการ เป็น มัคคนายกเป็น ผู้ปกครองเป็นศิษยาภิบาลเป็นใครก็ตามที่มีตำแหน่งดูเหมือนใหญ่โตแต่เราทุกคนก็ล้วนแต่เป็นทาสของพระเยซู และเป็นคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกเราไว้ปกป้องคุ้มครองเราไว้เพื่อเราจะได้มีโอกาสรับใช้พระองค์ ให้เราไม่ลืมฐานะของเราเอง ในการเป็นทาส ผู้สัตย์ซื่อ ที่เราจะสัตย์ซื่อในของเล็กน้อย เพื่อพระองค์จะอวยพระพรเราให้มีโอกาสได้สัตย์ซื่อในของใหญ่โตด้วยเราขอบคุณพระองค์เราอธิษฐาน ด้วยความระลึกซาบซึ้งในพระคุณในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ